สวัสดีกันอีกแล้วนะคะลูกค้าวันนี้แขกจะพาลูกค้ามาดูบ้านสองหลังสำหรับขายแล้วก็สำหรับเช่าด้วยนะคะแขเลยเคยลงคลิปไปแล้วนะคะบ้านหลังนี้แต่ว่าตอนนั้นเจ้าของบ้านเขาขายอย่างเดียวทีนี้ตอนนี้เรามี option เพิ่มนะคะคือทั้งขายทั้งเช่าเลยบ้านสองหลังนี้ก็อยู่ท้ายหมู่บ้านท้ายซอยเลยนะคะลูกค้าไม่ติดกับใครเลยนะคะมีเพื่อนบ้านเป็นด้านหลังอยู่หลังเดียวนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปดูทางซ้ายนะ ตรงเนี้ยถ้าเรามีแขกอะค่ะมันก็มีที่สำหรับจอดรถได้เยอะแยะมากมายนะคะ เนี่ยเป็นทางตันไม่มีใครผ่านคือว่าถนนไม่พลุกพล่านนะคะเงียบสงบดี นะคะเหมาะสำหรับอยู่อาศัย นะคะไม่ต้องกังวลว่าเอ๊ะใครจะมาแบบเดินผ่านหน้าบ้านเสียงดังอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวแขจะให้เข้าไปดูบ้านด้านซ้ายนิดนึงนะคะตรงเนี้ยมันก็จะเป็นแบบโรงรถที่จอดได้2คันเลยค่ะลูกค้าให้ลูกค้าดู ทั้งสองหลังอ่ะก็คือแบบ ที่จอดรถเยอะ จริงๆได้ถึง3คันเลยนะคะลูกค้าเดี๋ยวจะให้ดูหน้าบ้านก็จะมีสวนหย่อมนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูหลังบ้านกันนิดนึงนะ สองหลังเนี่ยก็เหมือนกันเลยเจ้าของบ้านก็ทำโรงรถอย่างดีมีแบบ หลังคาปิดนะคะทำให้ไม่ร้อนนะคะดู ดูนะ ทั้งสองหลังเลยนะคะ ถ้ามีสองครอบครัวก็เช่าอยู่ด้วยกันก็ดีนะคะหรือเป็นเพื่อนก็ได้ราคาเช่าก็ไม่แพงนะคะเดี๋ยวเข้าไปดูราคาในเว็บไซต์อีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวแขกคุยกับเจ้าของก่อนว่าเอ๊ะแกอยากจะให้ปล่อยเช่าเท่าไหร่นะคะแล้วก็เดี๋ยวให้ลูกค้าเข้าไปดูกันเฟอร์นิเจอร์อะค่ะลูกค้าที่เจ้าของนำมาเนี่ยก็เพิ่งซื้อมาแบบใหม่เอี่ยมนะคะใหม่เอี่ยมผ้าม่านก็ใหม่เอี่ยมหลังซ้ายเนี่ยจะเป็นโทนสีเทานะคะ มีโต๊ะกินข้าวนะคะ โต๊ะกินข้าวดูดีนะคะไม่ คือของจริงก็ดูดีค่ะลูกค้าแล้วก็ตู้เย็นเนี่ยเป็นไซส์ที่ดี เป็นไซส์กลางๆนะคะมีไมโครเวฟแล้วก็มี hood ด้วยนะคะแล้วก็มีเตาแก๊ส นี่คือบริเวณหลังบ้านนะคะที่เราสามารถจะ ออกมาตากผ้า แล้วก็ไว้ ไว้เครื่องซักผ้าได้นะคะ บ้านเนี่ยบริเวณใหญ่เลยนะคะ ให้ลูกค้าดูนิดนึง นะคะ มี2ห้องนอนค่ะลูกค้าซึ่งห้องนอนด้านหลังอยากจะให้ลูกค้าดูก็มีตู้เสื้อผ้านะคะ เตียง แล้วก็มีผ้าม่านค่ะ ผ้าม่านเป็นโทนเทา นะคะ มีแอร์แล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำนี่คือห้องน้ำแขก นะคะ ห้องน้ำแขก แล้วก็เจ้าของบ้านติด เครื่องทำน้ำอุ่นเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูห้องข้างหน้าอีกห้องหนึ่ง เราไปดูห้องหน้าอีกห้องหนึ่ง ชอบไหมคะห้องนี้ นะคะ ให้ลูกค้าดู เดี๋ยวแขจะพาไปดูเครื่องทำน้ำอุ่นนิดนึง โอเค บ้านนี้เราโอเคแล้วนะ เดี๋ยวแขจะพาไปดูบ้าน ด้านนู้น คือมันเหมือนกันเป๊ะเลยค่ะ แต่ว่าอาจจะคุมโทนสีต่างกันนิดหน่อย นะคะ แล้วก็ แผ่นดินไหวนี่คือไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าตั้งแต่สร้างมาแล้วแผ่นดินไหวไปเนี่ยก็ไม่เกิดอาการสั่นเลยนะคะ ดูดีมาก เดี๋ยวเราไปดูบ้านอีกหลังข้างๆนะคะ เรามาดูบ้านหลังนี้กันเลย พื้นที่จอดรถก็คล้ายๆกับบ้านหลังนั้นเลย นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวแขจะพาไปดูหลังบ้านอีกเช่นกันเพื่อความเคลียร์ นี่ ให้ดูคลิปแบบนี้เวลาลูกค้ามาดูของจริง ลูกค้าจะได้ตัดสินใจง่ายๆนะคะ เพราะว่าดูคลิปมาก่อนแล้วอ้อนี่โรงรถมีปลั๊กด้วยค่ะ เอาไว้เสียบนะคะ เผื่อใครมีรถไฟฟ้า หรือว่าอยากจะฉีด เครื่องแรงดันน้ำนะคะ ก็มี ด้านหน้าก็มีสวนให้นิดหน่อย นะคะ แล้วก็ด้านข้างตรงนั้นก็มีนะคะ สวนให้นิดหน่อย อันนี้ก็คือเป็นบ้านมุมน่ารัก เดี๋ยวเราไปดูข้างในหลังนี้ก็ออกจะเป็นโทนสีเนื้อน้ำตาลอ่อนนะคะ โต๊ะเหมือนฝั่งนู้นเลย โต๊ะฝั่งนี้ก็ สีอาจจะมืดกว่าฝั่งนู้นนิดนึง เพื่อที่จะให้เข้ากับ สีผ้าม่านนะคะ แล้วก็เคาน์เตอร์ออกจะเป็นกล้วยไข่ สีกล้วยไข่ไม่รู้ว่าเห็นไหมในคลิป เห็นไหมคะ มีไมโครเวฟแล้วก็มีตู้เย็นให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้ว เหมือนฝั่งนู้นเป๊ะเลยค่ะ นะคะ ห้องนอนก็เหมือนกันเลยโดยที่ห้องรับแขกยังไม่มีแอร์แต่ว่าห้องนอน ห้องนอนมีแอร์แล้ว นี่ มีแอร์แล้วค่ะ สวยไหม แล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่น นะคะ ทั้งสองห้องน้ำเลย นะคะ โอเคนะคะลูกค้า ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ จะเช่าบ้านทั้งสองหลังนี้นะคะ หลังไหนก็ได้เลือกเลย หรือจะเช่าหรือจะซื้อก็ได้ นะคะ ก็โทรมาหาแขได้นะคะที่เบอร์ 094 894 4651 นะคะ หรือ Line ID NORTHAI นะคะ ขอบคุณลูกค้ามากๆนะคะ สวัสดีค่ะ